สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้มีโปรโมชั่นนะฮะสำหรับคันนี้ วันนี้นะฮะขายสภาพนี้เลยห้าหมื่นเก้าพี่น้องนะครับผมให้ทำสีให้เจ็ดหมื่นเก้านะครับผมขายสภาพนี้ห้าหมื่นเก้านะครับ สนใจนะครับทักมาเลยนะครับผมห้าหมื่นเก้าห้าหมื่นเก้า พิเศษนะครับผมสุดคุ้มรวมเก็บสีให้ทั้งคันเจ็ดหมื่นเก้านะครับผม โปรโมชั่นลดพิเศษนะครับ <coughs> สำหรับพี่น้องมองหารถใช้นะครับผม วันนี้นะฮะวันเดียวเท่านั้น ไม่วันเดียวนะขายไปเรื่อยๆนะมีคนซื้อก็ขายนะเอา <laughs> ห้าหมื่นเก้านะครับ สภาพนี้เลยนะครับผม ไม่รวมส่งนะห้าหมื่นเก้านะครับ ไม่รวมส่งนะฮะมีสีตรงนี้ไม่ค่อยสวย พี่น้องเอาไปทำสีเอาเองนะครับผม ห้าหมื่นเก้าเท่านั้นนะครับผม รวมทำสีให้เจ็ดหมื่นเก้านะฮะพี่น้อง รวมทำสีให้เจ็ดหมื่นเก้าอ่ะพิเศษไปเลยนะครับผมท่านใดที่มองหารถใช้ ก็รีบๆกันเลยนะครับ เครื่องดีมากไม่ต้องห่วงเครื่องดูโอหกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยหลังมีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับผม อ่ะพี่น้องเอานะครับ รถปีห้าห้านะครับพี่น้องนะครับผม สนใจนะครับก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม ขายสภาพนี้ห้าหมื่นเก้าเท่านั้นรถไม่มีชนนะครับผมตะเข็บเดิมนะฮะดูให้เลยนะฮะ สวยกิ๊บเลยตะเข็บนะครับผม นะให้ดูกันแบบนี้เลยจะจะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศ นะครับผมอ่ามองหารถใช้ก็ทักทายมาได้นะครับ ให้เก็บสีให้ทั้งคันเลยนะเลือกสีมาได้เลยเอาเจ็ดหมื่นเก้าพอนะครับผม สีนี้ไปสีนี้เลยแบบนี้เลย สภาพนี้เลยห้าหมื่นเก้าเท่านั้นนะครับ <coughs> ห้าหมื่นเก้าเท่านั้นนะครับผม ภาษีไม่ขาดต่อให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับดูคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์ผมด้วย นะครับผมนะมาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมกระจกหน้าเดิมนะครับพี่น้องกระจกหน้ายังเดิมนะครับนี่นะฮะดูนะฮะผม ข้างหน้าที่สวยเลยนะครับผม อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อ่าหมื่นเก้านะพี่น้องนะนะครับสนใจก็ โทรมาเลยเครื่องดูโอนะครับขับดีนะครับช่วงล่างก็พอได้นะครับผม นะ เอาไว้ขับยามฝนนะหน้าฝนจะมาแล้วนะครับ อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศครับ